เหลืองเลยครับ
มาครับเอาใจช่วยครับสำหรับทีมที่เป็นรองก่อนวันนี้นะผมชอบเชียร์มวยรองนะ มาครับเป็นทางด้านสำเพ็งหน้าได้เคลียร์ครับ
ไปไหนครับร้อน
วันนี้อากาศร้อนนะ มาครับบอสปั่นลูกนี้เต็มก้นเลยครับยังได้อยู่ครับ
1-2มาพี่ตีไม่ทันนะระวังด้วยครับ
มาครับ ยิงแล้วลูกนี้โอ้โหเริ่มติดอยู่ครับ มาแล้วครับเริ่มมีหมัดออกมาให้เห็นแล้วครึ่งหลังครับ ครับจ่ายมาให้กับเอกครับเอกไปไม่ได้ก็จ่ายให้กับอ้นครับเปลี่ยนมาทางขวาบ้างครับ ต่างกันใหม่ เอกอาร์ต โอ้กองหลังนี่ออ่างหมดเลยนะฮะ
มีอะไรบ้างครับ
อาร์ตเอกครับแล้วก็อ้นนะโอ้โหสามอเลยนะ
โอ้
ยัดมาลูกนี้โอ้โห เปลี่ยนทางเข้าไปเลย
ลูกนี้ครับ
เพื่อนเอ๋เลวัดหรือเปล่าครับ
พุทธินันท์ จังหวะนี้ต้องยอมแล้วว่า
ครับ
ไม่ได้ผิดพลาดอะไรครับแต่พอดีไปฉลับ เซรามิกครับว่าเข้าเลย
ไม่ใช่นะ โดนทางด้านคิมนะพี่คิมนะครับ
ฉลับ
โดนพี่คิมนะ
ใช่เหรอ
พี่คิม
คิม
20เบอร์20ครับนาทีเท่าไหร่ไม่รู้
คิมจองอึน
ดูเอาผู้นำเกาหลีไม่ได้เลยวะระวังโดนขีปนาวุธนะ นาทีที่2ครึ่งหลังครับคิมครับ
ทางด้าน
หอมซีครับเอาละครับงานหนักของทางด้านสำเพ็งแล้วครับ
งานหนัก
งานหนักเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนกินชาบูแล้วไม่แบ่งนะตัวหนักเลยครับ มึงอย่าเล่นชูลูกทุกตัวแชมป์กูจะตายแล้วเนี่ย มา เอก จ่ายมาลูกนี้ก็เลยอ้นครับอ้นฝั่งไปตั้งกันใหม่ที่อาร์ตโอ้ทางด้านสำเพ็งต้องเอาหน่อยครับวันนี้ครับรถบัสแตกไปแล้วครับ ต้องเปิดเกมลุกสู้แล้วครับกับสภาพทีมตอนนี้ครับเรียกว่าผู้เล่นตัวจริงทั้งคนทั้ง7คนที่ลงอยู่ตอนนี้แทบจะเปลี่ยนไม่ได้เลยครับมีเจ้าไม้เป็นตัวสำรองคนเดียวครับ เอาครับสำเพ็งครับถ้าวันนี้ไม่มีแต้มนี่เหนื่อยครับ แม่หอลูกทีพนำแล้วก็ไม่เล่นแล้วครับ
คือหลังใหม่ครับ
อาร์ตครับ อาร์ตสั้นๆมาให้กับน็อตครับน็อตไปไม่ได้ก็คืนครับเน้นครองบอลแล้วครับทางด้านของ FC ครับ ลูกนี้ปิดจุดครับหา
แต่ยังไงครับทางด้านสำเพ็งเขามีทีเด็ดเสมอครับ
ทีเด็ดนะฮะ ที่สำคัญครับใช่ครับอย่าประมาทครับทางด้านหอครับ โดนทีเด็ดเข้าไปนี่จะจุกเลยนะฮะ มาครับ ตั้งเกมขึ้นมาเป็น
โอ้โห
มาครับ
ต่อบอลกันดีทีเดียวครับหอก แรงอย่าเพิ่งหมดครับทางด้านสำเพ็งครับ เบิร์ด คืนหลังมาที่พีเจครับเล่นสั้นๆกับเบิร์ดครับ ยังให้ไข่ไม่ได้ครับเปลี่ยนมาทางเจ้ามิกครับทางขวา มองหาเพื่อนแล้วครับ โยนโอ้โหลูกนี้แรงไปหน่อยครับ
ใครวะ
แต่ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ
อ๋อ พี่จ่าย ตอนนี้อากาศค่อนข้างนะครับก็ ซื้อน้ำได้นะครับ ที่นี่มีน้ำขายนะครับ
น้ำอะไร
น้ำเปล่าครับ
อ๋อ
คุณอยากกินน้ำอะไรครับ
ผมคิดว่าคุณจะเล่นมุก
ไม่ผมตอนนี้ผมจริงจังครับ มึงเล่นกูทุกมุกมาหลังมึงเตรียมกูก่อนด้วยโทรมาคุยกับกูก่อนก็ได้ มา เอก จ่ายมาลูกนี้โอ้โหอ้อนครับบอลออกไปครับ เวลาไม่คอยไปครับสำเพ็งสู้ๆครับขอ FC ครับสู้ๆครับ พีเจครับช้าไม่ได้ครับแม่จ่ายแรงไปครับเอาละครับจะโดนสวนหรือเปล่าครับ แต่วันนี้มิกกี้เติมเกมไม่ได้เลยครับไม่กล้าเติมเลยครับต้องเผยครับ ได้ทุ่มครับ ทุ่มมาสั้นๆให้กับเจ้าโพดครับช้าไม่ได้ครับเตะมาเกือบจะไม่มีแล้วครับพีเจ เบิร์ดให้กับฮาร์ทครับแหมร้องเพลงคู่กันเล่นเตะบอลด้วยกันอยู่ครับ พี่ตีครับ พี่ตีไหลมาลูกนี้บอลที่มุมแคบโอ้โหยังติดเซฟเจ้าแบ็คครับแล้วก็เตะทิ้งออกไปเลยครับทางด้านอาร์ตครับ เอาละครับแหมมีลูกตื้อให้เห็นเหมือนกันครับสำเพ็งครับ มาหาไม่มีแล้ว โอ้โห ยังได้อยู่ครับขอ FC ครับ อย่าลืมครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครอยู่นะครับตอนนี้เรามีสนามเป็นของตัวเองแล้วนะฮะสนามอะไรครับคุณแชมป์ H3 ใช่ไหมครับ คุณไปดูมาแล้วนี่สนาม H3 ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไปลองเตะมาแล้วด้วยครับ
กับทีม เล่นมุกแล้วไม่ดับนะ
นั่นแน่
สนาม H3 กับทีมงาน H ดับ โอ้นั่นดิก็
แล้วพี่ตีครับวิ่งสุดเหยียดแล้วครับผ้าเย็นอยู่ไหนครับ
ถ้าอย่างตอนนี้อยู่หน้าผ้าร้อนนะฮะ
เอาหน่อยครับบีบกันหน่อยครับสำเพ็งครับ
ใช่ครับ
เวลายังเหลือครับเลยมีโอกาสครับ
ครับผม
ถ้าเราช่วยกันเล่นรับรองครับความสำเร็จมาแน่นอนครับ
มาตั้งกันใหม่ที่เอกครับเอกงัดยาวๆลูกนี้ออกหลังไปเลยครับตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับทางด้านสำเพ็งพระราม 2ครับ เพ่งครับ ลูกนี้ก็ยังติดทางด้านเจ้าก๊อตครับ เก็บบอลไว้ไม่ได้ครับเพียงโดนทุ่มเท่านั้นครับ สำเพ็งนี่พยายามอยู่ครับส่วนทางด้านโอ้โหขอ FC รับเหนียวแน่นครับเอาเลยครับ เก็บบอลไว้ได้ครับคิมครับ คิมไปคนเดียวแล้วโดน2-2ครับแล้วก็เตะอัดด้วยครับ ใครที่ติดตามแฟนเพจของเราอยู่นะครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครครับวันจันทร์อังคารครับ ศุกร์เสาร์ครับโหที่สนาม H3 สเตเดียมครับอยู่แถวแถวซีคอนเนี่ยแหละครับซีคอนบางแคนะครับ สนามดีครับ
ซีคอนบางแค
ใช่ครับถูกไหมครับ
ไปบ่อยไหม
ไม่เคยไปเลยครับ
จริงเหรอ
สมัยก่อนเป็นฟิวเจอร์ผมไปครับมาแล้วบอลไม่มีใครกดดันยิงซัดเป็นติดอาร์
โอ้โหวันนี้เจ้าเบิร์ดเด่นทีเดียวเลยครับ
ดีครับโอ้โห ใช่ครับ ความหวังเดียวของหมู่บ้านครับหมู่บ้านสำเพ็งเนี่ยแหละครับ มาทุ่มไปอย่างนี้พ้นเล่นลำบากครับนั่นแหละครับเห็นไหมแต่แก้ไขได้ครับ
บอลออกหาครับเบิร์ดกับหาต้องร้องเพลงคู่กันครับ
ใช่ครับ เบิร์ดกับฮาร์ดที่ร้องเพลงใจนักเลงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
นึกว่าใช่เลย
นั่นออฟปองศักดิ์ครับ
อ๋อนั่นออฟพงษ์พัฒน์ครับพี่
อ๋อ
แหม คุณพี่ยังไปได้อีกนะมาครับ อ้าวลูกนี้โดนขโมยไม่ได้เลยครับโอ้ยไม่ไหวครับ เปลี่ยนตัวครับอาจารย์ ครับเอาใครออกครับ เอาเลยครับได้ทุ่มครับ ตั้งๆมาเลยเอ้า ไม่ดีเท่าไหร่แก้ไขมาลูกนี้ยังไงฮะออกไปเลยครับ ต้นใหญ่ยักษ์มาแล้วนะฮะ
ใช่ครับใหญ่ยักษ์ยาวครับ
แต่เพราะพันธุ์หา ทุเรียนพันธุ์ใหม่ครับ ใหญ่ยาวครับ
ทุเรียนนะ
โอ้ย ลูกนี้ครับตั้งหัวโป่งไม่ได้
ของพี่หมูก็ใหญ่ยาวเลยนะ
พี่หมูครับผมก็ยาวอย่างเดียวนะดูท่า
เดี๋ยวรู้กันปีใหม่นี้นะ
มึงนัดกูล่วงหน้าด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนผมมีภารกิจที่ชั่วหลายวงมาก เหรอครับที่ไหนครับ หัวหิน มาแล้วโอ้โหตึงมาถ่ายเลยครับ ช่วยหนุนชัดไปดื้อๆครับยิงด้วยขวาเด็ดข้อเลยครับ อะไรวะ ใครยิง ใครยิงครับผมดูไม่ทันด้วย ยกมือเลยฮะ
ใครยิงยกมือหน่อยครับใครยิงครับ
ครับยกมือเลยครับ พี่ก๊อตครับ พี่ก๊อตครับ
เบอร์8 ครับ
เอาไม่ใช่ครับ น็อตยิงน็อตยิงนะ
นาทีเท่าไหร่ นาทีที่10ครึ่งหลัง
นาที 10นะฮะ เดี๋ยวก่อนดูท่าก่อน เดี๋ยวดูก่อน ใช่หอบ มาครับ เบิร์ดครับเอาหน่อยครับแต่สำเพ็งครับสู้ๆครับพีเจครับโอ้โห รับเข้ามือสบายครับต้นแบ็คครับ
แหละครับบอลลีกครับ ตัวผู้เล่นนะครับสำคัญครับ
ผู้สาประตูชี้ชาร์จเลยนะ
ถ้ามากันครบๆครับใช่ครับถ้ามากันครบๆประมาณแน่นอนครับ
แต่หอย
อ้าวจ่ายไว้ดีครับเบิร์ด ให้มาตีสีให้เย็น
อ้าว
เอาเบิร์ดลงไปแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับลงมาแค่ชนกันอยู่นะประกันยังมาเคไม่ทันนะ
พีเจ จ่ายมาก็ไปติดครับ
โอ้โหแม่นจริงครับกองหลังของทางด้านหอครับ ยกหลบไปได้ครับ มาแล้วครับ เอกครับ ไม่ดีนะครับมิเตอร์ โอ้โห หา พลิกยิงยัดไปเลยครับไม่ตรงกรอบครับ
ออกหลังไปครับเปลี่ยนตัวแล้วหอบ
โอ้โห
โดครับ
เอาบอมลงไปใหม่ครับ สนามนู้นเท่าไหร่ครับ ใครชนะครับจบแล้วเหรอ วีชนะ3-2ครับโอ้โห ที่ฟอร์มแรงจริงนะคุณแชมป์ นะบางพึ่งด้วยครับ คือบางพึ่งนี่มีพึ่งกับประตูตีประตูน้ำอยู่นะฮะวันนี้ตีประตูน้ำประตูแตกไปแล้วนะครับฝั่งนู้นครับแค่อยู่เอฟซีครับ อาจารย์ชักติ
วันนี้หนอนน้อยแข่งคู่ไหน
คู่สุดท้ายป่ะ หน้าสุดท้ายนะ
มาใหม่อ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้มาเร็วอ่ะ
แหลมมันชอบมาฮะแหลม เขาบอกว่าเดี๋ยว
ผมเหลือไปเห็นไงก็เลย
แหลมบอกว่าเดี๋ยวได้คุณแชมป์ต่อนะแหลมลงแทนนะ ดีไหมดีไหม
คุณดู skill ผมด้วย
โอ้โห
ผม
มาครับพี่เจ
แม่ยังดักไว้ได้ครับแต่บอลยังไม่ออกนะเบิร์ด พีเจ
โอ้โห
เอาแล้วตีพระเย็นหันมา
ตีท่าเย็นเลยกับพี่เจไม่ได้
จ่ายมาสั้นแล้วสวนกลับแล้วก็หอบต่อ
โอ้โห บล็อกเลยลูกนี้พ่นเตะทิ้งออกมาเลย เหรอ จังหวะ สีครับ คุณตีการทิ้งก็ยังดีอยู่ด้วยครับ
ไม่ไหวแล้วครับพี่ตี ไม่ไหวบอกนะฮะ
อย่างนี้ต้องพึ่งบรรทัดทองครับตรงนั้นเสียงกงเยอะครับ
เปลี่ยนตัวครับไม่มีตัวเปลี่ยนนะ
มีเจ้าไม้ครับ
มีเจ้าไม้
เจ้าไม้คนเดียวครับวันนี้ หรือไม่ก็ต้องให้บรรดาแม่บ้านเนี่ยนะครับลงไป
ไปตัวเลยครับหวานแน่นอนครับพูดต่อไปนะ
อาร์มิตี้ครับพบกับทางด้าน BPP ครับ
อันนี้ครับยังไม่แพ้ใครเลยครับ
เลงถล่มกระจายเลยครับ
สองนัดยิงไป19 ลูกอะ
19ครับใช่ครับโอ้โห บวก17เสียไป2 เม็ดครับ
แข่งแค่สองนัดเองนะ
ใช่ครับแกเป็นแชมป์แล้วครับแชมป์2นัดครับเหมือนลิเวอร์พูลเป็นแชมป์9นัดครับ
นั่นแหละฮะ
พอใจยังอ่ะ พอใจยังอ่ะพอใจยังครับ มาครับ พี่ตู่ครับเจ็บหรือเปล่าครับหัวโนเลยครับแบบนี้ ต้องเปลี่ยนนะฮะดูท่าทางครับ ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
เอาสนับแข้งจากพี่ตีครับ
อ้าวมาลงนะเอาแล้วครับ
หนักเลยครับไม้ลงครับ
มาที่นานๆจะลงทีนะ
ใช่ครับพอลงครับดีไม่แน่นอนครับประตูครับ
ประตูใครครับ
อีกฝั่งได้ ล้อเล่นครับ
หมายลงครับพยาบาลไม้ครับ แกจะเป็นคนที่วิ่งลงไปก่อนเพื่อนเลยครับเวลาคนเจ็บนะฮะ อะไรอดีตแกเคยเป็นคนยกเปลมาก่อนนะครับ หมายครับหมายครับลงไปครับลงครับ มา มา ทีม อาจารย์ ขอเปลี่ยนครบแล้วนะครับอาจารย์บอกแล้วนะอาจารย์แท็กซี่สวัสดีครับ มาครับ หาครับดีมาครับ เปลี่ยนฝั่งมาลูกนี้ให้กับจุ่น ไหน จุ่นครับโอ้โหอ้าวสำเพ็งยังช่วยกันไม่ได้ครับ มาที่มันไปยังไม่ได้บอลเลยนะ พีเจจ่ายให้ด้านเนี่ยหาตีบอลพีเจ หา ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โห ไอเจอกุญแจรถฟีโน่นะครับติดต่อที่นี่เลยครับหรือว่าทางที่สนามก็ได้ครับน้องของทีม12สัตว์เขาทำหายนะครับ เดี๋ยวแกจะต้องเดินรถกลับบ้านเดินกลับบ้านนะฮะกุญแจรถฟีโน่นะครับใครเห็นแล้วบอกผมด้วยนะครับ มีรางวัลนำจับให้ครับ1 บาทครับ <laughs> มา เป็นลูกตั้งเตะครับ พ่นครับพีเจครับ ไปไม่ได้ครับจ่ายสั้นๆเลยครับ ดีทางด้านหอบนี่ตั้งรับแล้วนะครับ เอา นี่ครับแต่วันนี้ต้องชมหัวจิตหัวใจของทางด้านสำเพ็งเลยครับ ผู้เล่นอาจจะไม่พร้อมนะครับโอ้โห ไม่ว่าจะบอลชินจังครับเก่งสนับก้นครับเฮียสิทธิ์เฮียเทพก็ไม่ถูกกันนะครับไม่มาเลยครับวันนี้ โอ้โห เป็นงานหนักเลยครับนัดนี้ครับ เวลาเหลือน้อยครับแต่ไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับแต่โอกาสมันน้อยมากๆครับไม่เป็นไรครับนัดหน้าเอาใหม่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเกมไม่จบครับอย่าเพิ่งนับตกทหารนะครับ ขอ FC ครับ เชื่อว่าตอนนี้เน้นแล้วครับ หาครับโยนมาลูกนี้โอ้โหเจ้าแบ็คเฮ้ยเอา ลูกนี้ครับ ยังไงครับก็เหมือนเป็นชนผู้สารประตูครับตุ่นครับ
โอ้โห กรอบเลยครับ
<laughs> วันนี้ประเทศเพื่อนบ้านครับชนะด้วยนะน้องเบนใช่ไหมครับ มาครับเอกครับดีมาลูกนี้ครับเก่งครับ เก่งไปไม่ได้พี่เก่งครับก็ดีคือพี่เอกครับพี่เอกจ่ายแทงทะลุกลางมาติดฮาร์ดอาร์ตคืนไปที่แบ็คครับเตะทิ้งออกไปดีมาด้วยครับ ไปบอมมิกครับแย่งติดขาเลยครับฮาร์ดกับมิกมิกไม่ดีนะมิกยังได้อยู่ มิกโอ้โหเล่นยากนี่ เล่นยากครับ เบิร์ดครับแย่งบอลไปได้ขยันครับเบิร์ดแม่
เบิร์ดใส่เกงแมนยูด้วยครับใช่ไหมไม่ใช่ครับ
มั่วครับ
อ๋อ
มั่วจริงนะคุณนี่ มาเอ้าโอ้โหลูกนี้ครับ ติดมือผู้สาประตูครับ เอาบอลลงครับ
หาหนึ่งจังหวะครับได้ฟรีคิกครับ
ใช่ครับ ไปยิงไปครับ เจ้าแฟกที่สองตัวไปเฮ้ยผมพูดให้แล้วนะ มาครับเชื่อว่าตอนนี้ไม่อยากเสียประตูครับไม่งั้นอด
เบิร์ด
ทีมครับ
เบิร์ด เบิร์ด เบิร์ด
ปั่นมาลูก โอ้โหติดเซฟ
แม่เจ้าแบ็คครับ
ไม่เหนียวจริงอะ
โอ้โหลูกนี้ฉันแหลกแล้ว
อย่างนี้น่าให้ไปเล่นทีหนึ่งนะหอฟซีครับ เห็นอย่างนี้แล้วผมคิดถึงเจ้าแดงเลยครับผู้รักษาประตูที่ชอบบินนะ เมื่อก่อนทำงานอยู่การบินไทยครับไปต่อยผู้โดยสารครับเลยตกครับ
ไอ้แหลมมองหน้าว่ะ
ทำไม
ไม่รู้ วันนี้เจอทีมอะไรแหลมอะ
แล้วเป็น FC อยู่นะ
แหลมเจอทีมอะไร
จำไม่ได้ครับขอดูหน่อยครับเจ้าส้ม
เจอโดนทุกตาไหมสักแมตช์ไหม
ใช้เวลา2 นาทีครับ โอ้โห หลอนน้อยยกรักโท
อ๋อ
คู่ท้ายเลย มาครับ พ่นครับโอ้โหเตะลูกนี้ดีเลยครับ มาครับ พิงไว้ครับพีเจได้ไม่ได้
ตอนนี้ครับสำเพ็งครับ
หาไม่มีใครนะฮะ โอ้โหยิงเรื่องเซฟอยู่ที่สองตูที่แบ็คครับ
โอ้โหกรี๊ดขนาดนี้
ไปแล้ว โอ้หลายทีมน่าเตะทิ้งเลยนะพ่น เดี๋ยว พัดลมเข้าปีกเลยโยนมา โอ้โหลูกนี้ออกมาตัดได้ครับแม่ สงสัยปิด2 อาทิตย์มาแกไปฝึกมานะฮะ
ทำไมฮะ
ฝึกวิชาเซฟมานะเจ้าแบงค์เก็บกดนะ เซฟครับ หาครับคืนมาสั้นๆครับพีเจ
อ้าวปล่อยบอลไหลออกหลังไปเลยครับ ไปเบอร์ครับ เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านของ FC ครับช่วงท้ายแล้วครับ
มาครับ อ้าว
พี่เก่ง
เอาแล้วเบิร์ดวิ่งเร็วซะด้วยครับแม่ถูกแบ็คเตะทิ้งไปเลยครับ หมดเวลาแข่งขันครับแม่หอบทำสำเร็จครับ
เข็นตั้งแต่ใจ
ครับ 2-0
พี่ใจครับ
ยินดีด้วยครับกับหอ FC ครับตู้บุญเติมของคุณกำลังจะจ่ายค่าสปอนเซอร์ครับวันนี้ชนะครับรับรางวัลอัดฉีดครับ100,000 ตำลึงครับ แต่ส่วนกับใหม่ครับวันนี้ต้องโชว์หัวจิตหัวใจครับขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทั้งสองทีมครับขอขอบคุณที่เล่นกันอย่างมีสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับ ขอบคุณมากเลยครับ คู่ต่อไปครับเดี๋ยว warm up